สวัสดีครับ พาพี่น้องมาเลาะหาเขียดอีกแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนบ่าวต้นพาพี่น้องมาเลาะเคลียร์เขียดเคลียร์กบเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับ
มื้อนี้บรรยากาศดี เย็นๆเนาะ
มาตากแดดนำ
มาตากแดด
หาฟิงแดด ลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้
ฟิงแดดไปนำหากบหาเขียดไปนำ
หมายเฮากับหม่องเก่านี่ล่ะ เก่าห้วย
หมานบ่มื้อนี้พี่น้อง
เพิ่นเขียดแตกเบิดแล้วล่ะ
เดี๋ยวสาวแตนใส่ผ้าปิดจมูกก่อน
เขียดแตกเบิดแล้ว มามื้อนี้ จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ได้หยังก็เอาเนาะพี่น้อง เขียดกบ จีซอนบ่มีบ่ จีซอน ถ้าพ้อจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้ามีตัวมีแต้ม นะ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง เคลียร์อยู่ไกลกันอยู่กับสาวแตน เขียดโม่บ่
เนี่ยออกเลย พี่น้อง
เขียดโม่แต้มแรกเข้ามาแล้ว อ่ะ มัน
ถึงสาบซ้ำ
มันบ่สาวแตน แต้มสอง นี่ มาเรื่อยๆพี่น้อง แต้มไหลรัวๆเลย เขียดโม่ เขียดโม่นี่เด้อพี่น้อง กล้องก็มืด จับเบิ่ง นี่ นี่ แต้มสาม เนาะ เห็นอีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง ง่ายบ่ คือหมบ เขียดหมบ นี่ โม่หมบ สาวแตนว่าเต้นเขานี่ เขียดโม่ใหญ่ ตัวบักใหญ่ เห็นบ่
ลัดลัด
ฮอดพุ่นล่ะ
คนละโต
ทันบ่ตัวนี้
ทัน คนละโต ตัวนั้นนั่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 น
ขึ้น
พี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้อง นี่หมานโดโล
ใหญ่
ตัวใหญ่อีกแล้ว ถ้าแต้มกบยังบ่มาอยู่พี่น้อง เบิ่งแต้มเขียดไปก่อนพี่น้อง เป็นกำลังใจซอยสาวแตนกับบ่าวต้นนั่นเด้อครับหมานบ่
ได้พอปนบ่เอาพี่น้องพ่อไงแล้ว
ไงบ่หอย
โอ้พี่น้อง
เชอรี่สีทองไงบอกไงเลย ว่าแต่ไงกบพี่น้องมันเป็นขวยๆเรียกไงบอกหอยพี่น้องทันบ่เขียดอีโมใหญ่อีกแล้วป้าตัวนี้เขาใหญ่ดี
ลำปี้ปี้
หมานหมานรัวๆไงพี่น้อง
ตัวหรือเปล่า
ไอ้หูมาเปิดบ่ น่าจะมีนะนี่หูมาเปิด
เห็นไหม
ตั้งขาดีๆกัน
สงสัยตัวไม่ใหญ่หรอก
ลองดูเคาะปอกๆแล้ว
ตัวอยู่
ตัวบ่ใหญ่บ่
แต่มันลึกขุดก่อน
น้อย
หน่อยพี่น้องน้อยหน่อยอุ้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 ยทำท่าจะเต้น
ๆลองเบิ่งหน่อยโอ้น้ำเปียกเป๊ะๆเลย
เห็นไหม
ดินถมมาละจับมาเลยชาแทนโอ้
อุ้ยตัวขาวเปิ้นเวินเลย
มันตัวน้อยตัวนี้ใหญ่เติบอยู่
ไงเติบอยู่พี่น้องอ้าวแต้มกบมาแล้วขาว
มาจนได้เนาะแก้มกบเฮาเฮ้ยไม่ไงมาเคลียร์น้ำหลักมีสมาชิกมาเพิ่มอีกแล้วผู้หนึ่ง
ไม่ใหญ่
มันมันรัวๆมันมันรัวๆครับ แต้มกบมาจนได้ได้ปนหนึ่งแล้ว
ปนละ
ได้กบเข้ามาก็ได้ปนเลยพี่น้องโม่พี่น้องโม่พี่
เห็นไหมพี่น้องจุบตัวใหญ่
โอ้เห็ดหมู
แล้วต้นเผาแล้วเนี่ยบ่เห็น เราเป็นเหมือนยากระตุ้น
มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม <laughs> ยายก็ครบได้อีกแล้ว
ยายมาหาน้อง
หาหลายคนกำมวลพี่น้อง
ยายบาทางไหนที่ยังบ่ทันได้ไป
ได้ทันบ่สาวแตน ทัน มันรัวๆอีกแล้ว แตนครบอีกแล้วพี่น้อง ทันบ่ เก็บทีละแต้มพี่น้อง แต้มมาเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆแต้มหน่อยค่ะ แต้มหน่อยเก็บดูก็ได้หลายพี่น้อง แต้มกบก็ยังได้แต้มเดียวอยู่ ลดไปน้ำกันอีกครับ ว่าจะได้กบป่ะ อ้าวเคลียร์ถึกพอดีเรียบร้อยสลบ
สลบ
แต่พ่อเก็บง่ายครับ พี่น้องง่ายเขียด
ระวังช่วยกัน
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง ปุ๊บ มาแล้วปู้ตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวไม่ไข่ ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ไม่เลยพี่น้อง ไม่บางใหญ่
ที่ประท่านได้เคลียร์
พอละพี่น้อง เมื่อยแล้วโมเมนต์พอ
เมื่อยแล้ว
<laughs>
ได้หลายอยู่พี่น้อง
พอกินแล้วล่ะเนาะสาวแตน
อยู่ในนี้สองตู้ถึกซับ
นี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่
ได้หลาย
แล้วคาบอยู่
สะสะสะได้กบหนึ่งตัว
ก็ประมาณ
หลายเตยอยู่เนาะ
ได้แต่เขียดพ่อแต่เขียด
คลิปหากบหาเขียดสาวแตนกะหมานคือเก่า สาวแตนกะฝาก ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สาวแตนกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวแตนบัตต้นในเด้อจ้า คลิปนี้สาวแตนกะเอาไว้ซ้ำนี่จ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ได้อยู่
ได้หอยสองหน่วย แล้วก็มันมีตัวมันอันนั้น